วันนี้จะให้เพื่อนๆเลือกไพ่นะคะ ที่มาจากทั้งหมด 4 สำรับนะคะ เป็นไพ่5ถ้วยนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกเลยนะคะ ไพ่5ถ้วยเป็นไพ่ที่ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง นะคะ มันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตของเรานะคะ ที่เรายังไม่สามารถ move on ได้นะคะ เป็นไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึง การยัง move on ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เป็นเพราะเหตุอันใด 1 2 3 4 นะคะ ไปที่อันที่1ก่อนเลยนะคะ ชายคนหนึ่งนะคะยืนนั่งมองนะคะชันเข่านะคะ มองถ้วยที่ล้มอยู่3ใบนะคะ ใส่เสื้อฮู้ดปิดหัวปิดหมดเลยนะคะ เป็นฮู้ดสีดำนะคะ การใส่เสื้อฮู้ดนะคะครูบาอาจารย์ว่าไว้ว่าเป็นการไม่รับรู้รับฟังไม่ใดๆอะไร กับสิ่งแวดล้อมรอบข้างทั้งสิ้นเลยนะคะ เขานั่งมองถ้วยที่ล้มอยู่นะคะ โดยที่ไม่หันหลังกลับไปมองสองถ้วยนี้นะคะ ไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น แปลว่ายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะ move on นะคะ ขออยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งอย่าพักนานนะคะเพื่อนๆ ไพ่5ถ้วยเนี่ยยังมี2ถ้วยนะคะ ที่สมบูรณ์แบบนะคะ ตั้งอยู่ข้างๆเพื่อนเลยนะคะ ให้หันกลับไปมองนั้นอาจจะหมายถึงว่าอดีตที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ความเจ็บปวดความเศร้าเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มันผ่านเลยมาแล้วก็อยากให้มันผ่านไปนะคะ มันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ กับทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ เขาอาจจะมาเพื่อที่จะสอนหรือว่าอาจจะมาเพื่อที่จะผลักดันเพื่อนๆไปข้างหน้าก็ได้นะคะ ใครที่เลือกไพ่ ใบที่1นะคะ คุณ ยังไม่พร้อมที่จะไปไหนเลยนะคะ แล้วก็ยังอยากอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะลักษณะท่านั่ง การมองการใส่เสื้อคลุมของคุณนะคะ มันบ่งบอกแบบนั้นเลยนะคะ มาใบที่2ค่ะ โอ้เป็น5ถ้วยที่มีเดอะซันขึ้นอยู่ตรงหน้าเลยนะคะ เอามือไขว้หลังนะคะ ใส่ชุดคลุมสีดำเหมือนกัน แต่ไม่มีฮู้ดปิดหัวนะคะ แสดงว่ายังรับรู้อยู่นะคะ ไม่ว่า คนรอบข้างจะพูดอะไรก็ยังรับฟังอยู่นะคะ และมองไปข้างหน้านะคะ ถ้วยที่ล้มอยู่3ใบก็ไม่มองเหมือนกันนะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ อย่างองอาจนะคะ ดูมาดเธอสิคะ ดูมาดของคนที่อยู่ในไพ่สิคะ เงยหน้าขึ้นนะคะ อย่างองอาจนะคะ พร้อมที่จะ move on แล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ พร้อมที่จะ move on หรือยัง นะคะ ใบที่3นะคะ ใครที่เลือกใบที่3นะคะ ใส่เสื้อคลุมสีดำเหมือนกันนะคะ แล้วก็มองดูถ้วยที่ล้มอยู่3ใบนะคะ แต่ไม่ได้ปิดฮูดที่หัวนะคะ ก็ยังรับรู้รับฟัง คนรอบข้างอยู่เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะหันหลังกลับไปมองสองถ้วย หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะ เดินไปที่สะพานนะคะ เดินไปที่สะพานหรือว่า move on อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขออยู่หรือพิเคราะห์พิจารณาอยู่สักพักหนึ่งก่อนนะคะ ยังไม่พร้อมอ่ะไปที่4นะคะ ใบสุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่เลือกไพ่ใบที่4นะคะ มีดาว5แฉกอยู่บนศีรษะด้วยนะคะ การมีดาวเนี่ยหมายถึงความหวังนะคะ และดาว5แฉกก็เป็นอายตนะนะคะ ดินน้ำลมไฟก็ได้นะคะธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟและวิญญาณธาตุนะคะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ได้หมดเลยนะคะ แต่เขาอยู่บนศีรษะเพื่อนๆนะคะ อาจจะเปรียบเหมือนกับ กำลังครุ่นคิดไต่ตอง แต่เป็นคนที่มีปัญญานะคะ แล้วก็รู้ด้วยนะคะว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้น3ถ้วยที่มันล้มอยู่เนี่ยนะคะ เมื่อเขาพิจารณาถึงเหตุและผลเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะ move on ได้ในทันทีเลยนะคะ เขาก็ยังมีความหวัง แล้วก็ยังรับฟังคนรอบข้างอยู่ โอเคนะคะ หมดไปแล้ว4สำรับนะคะ มาจาก4สำรับ 4ใบนะคะ หวังว่าจะโดนใจเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ